วีรกรรมปราบฮ่อ หลวงพ่อพระใส สะพานมิตรภาพไทยลาว กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆสู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ กับช่องนายพงษ์อ้วนคนโก้เมืองหนองคายครับผม ไปเบิ่งคลิปม่วนๆเฮฮาปาร์ตี้กันได้แล้วครับ
พ่อตาไปท่งนาจากเขากันครับ ครับ โอ้มาเสียเนาะพ่อใหญ่ เอาครับ ฮะ เว้ยเขาเจ้ากี้เขาอยู่อ๋อพี่น้อง วันนี้ได้มีโอกาสได้ มาบ้านนะครับ พามาเบิง เนี่ย ธุรกิจปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญพี่น้อง ของหน้าผมนี่แหละอยู่บ้านเฮา หยอดเหรียญก็ได้ครับ หยอดเหรียญก็ได้ ใส่แบงก์ก็ได้นะครับ มีทั้งดีเซลและ แก๊สโซฮอล์91นะพี่น้อง เฮ้ยบักได้อ่าน โอ้สิเมื่อแล้วนี่ เออ ปีใหม่ปีใหม่ ฮะ หมูพ่อหมูเมื่อกี้นี่ มันเป็นตะกัดบ่เพื่อนกันนะไม่กัดนะ
แม่บ่บ่กัดดอกมาเบ๊ะ
บ่ นั่น กินกาแฟห้องมื้อนี่
มองเที่ยวมา
อยู่ไส โอ้เพิ่นคือกินง่ายแท้วะ ขายไข่กินไข่นะ
<laughs>
ขายไข่กินไข่
มื้อนี้แค่
ยุคโควิดต้องบำรุงร่างกาย
10 บาท
เด้อ
เอาอยู่ไหมครับ
แซนด์วิชบ่มีบ่ขนมแซนด์วิช
กินละอายกล้อง
เอ้า
ตัดเด้อ <laughs> ว่ากินกาแฟห่อนเหรอกาแฟห่อนมีไหม
บ่กินกันนี่แหละ
คนขับรถก็กินกาแฟเย็น
จังช่วงทันเวลา
ขายดีอยู่เด้ครับขายดีอยู่เด้ปั๊มเพิ่นน่ะ มันทางผ่านเขาในเมืองพอดีพี่น้อง ทางคนไปเฮ็ดงานในเมืองแล้วก็ เด็กน้อยนักเรียนนักศึกษานะครับที่เขาไปเรียนในเมือง บ่เอาแล้ว ตรงนี้เพิ่นเป็นร้านขายอาหารตามสั่งพี่น้องนี่แต่เพิ่นปิดครับมื้อนี้ ว่าสิพาพี่น้องมาซิมอยู่เว้ย ผ่านแล้วเฮามื้อนี้
คนมันที่เช้ามันก็เลยเปิด
แล้วถามเลยบอกไม่ใส่ เอา
วันที่20เพิ่นสิเปิดว่าซั่นสงสัยเพิ่นไปธุระอยู่พี่น้องช่วงนี้ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุ่งนาต่อพี่น้องคนกำลังเฮ็ดข้าวนาปังช่วงนี้ ไปพ้อกันทุ่งนาหลุด เดี๋ยวพี่น้องฮอดทางเข้านาแล้วนี่อันนี้นาของพ่อตาครับ นาของพ่อใหญ่ เพิ่นหว่านข้าวนาปังเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแต่ก่อนตรงนี้เพิ่นเฮ็ดเป็น ไร่นาสวนผสมครับพี่น้อง นะครับ ข้างรอหัวเพิ่นก็สิ ปลูกต้นกล้วยนะครับปลูกต้นกล้วยต้นขี้เหล็กนะครับ แล้วก็สิมีสระปลานะครับมีต้นมะพร้าวนะครับพี่น้อง มีต้นขี้เหล็กครับคือว่า พืชสวนครัวรั้วกินได้นะพี่น้อง เนี่ยครับตรงนี้ เดี๋ยวผมขอจอดรถดีๆกันพี่น้อง นี่นะครับ โอ้สงสัยเฮาสิเข้าบ่ได้ครับมื้อนี้ เพิ่นล็อกกุญแจไว้พี่น้องอีหลีตัว ผ่านแล้วเฮา นี่แหละครับเดี๋ยว ใกล้ๆปีใหม่นะครับผมสิมาถ่ายมาให้เบิ่งนี่แหละก็สิมา หาเฮ็ดแนวกินกันอยู่เนี่ยครับแล้วก็สิมีศาลานี่ครับริมน้ำนี่ เถียงนาริมน้ำนะครับบรรยากาศ บ้านๆเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องอีสานบ้านเฮาก็ผู้ใดบ่ได้มาโดนก็เบิ่ง นี่แหละครับผม เอาสั่นละครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไอ้สวนผัก ป่าก่อน สวนผักสวนกล้วยสวนหยังเพิ่นนะ นี่ครับนี่ป้ายนี่ครับ ศูนย์เรียนรู้นะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับศูนย์สาธิตการทำ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ตอนนี้บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสว่างๆสิออกมาสานตัว ของพ่อใหญ่อยู่ นี่ได้เขาที่เพิ่นโยนนะพี่น้อง เนี่ย มันที่เฮ็ดนาปีนะครับเพิ่นก็เอาดินเส้นนี้แหละพี่น้องแล้วก็เอา เม็ดข้าวนะครับโรยใส่ แล้วก็เฮ็ดเป็นแผงเป็นแผงตั้งไว้ นะครับ รดน้ำขึ้นมาเป็นต้นกล้านะครับเฮาก็ไถนาคาดนาเสร็จปุ๊บเฮาก็โยนลงเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปเบิ่ง ไอ้สวนผักป้าครับผมตัวเถียงนาเฮาเข้าบ่ได้แล้วมื้อนี้ นะครับ พ่อตาเพิ่นล็อกเพิ่นเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี่แหละว่าเบิ่งช่วงนี้พี่น้องเพิ่นเพิ่งกลับเข้าไปในบ้านเมื่อกี้นี้ ตะกี้ตรงนี้เป็นสระน้ำครับเนี่ย ปีลืมหนองน้ำนะครับ แต่เพิ่นบ่ได้ลอกออกครับปีนี้ แต่อยู่ข้างในข้ามไปอีก ตรงนี้จะเป็นน้ำอีกอยู่พี่น้อง ตรงปลายจะเป็นคูกลาง รถวิ่งไปครับไปเบิ้ง สวนกล้วยดีกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวปีใหม่จังพ้อกันครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ไป สวนกล้วยครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอาเมื่อกี้นี่ไปแล้วไอ้ สวนป่าเพิ่นยังบ่ได้เปิดครับผมพี่น้อง ก็เลยพามาเบิ่งหน่อยครับ การที่เพิ่นเฮ็ดข้าวนาปรังครับพี่น้อง นะครับ ทางเข้าหมู่บ้านนี่เองพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดแบบง่ายๆครับ แบบบ่ต้องไถต้องคาดเลยนี่พี่น้อง ง่ายๆครับ ผมพาไปเบิ่ง คือตัวนี้เฮาเฮ็ดนาปีเสร็จแล้วนะพี่น้อง พอเฮาเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บ เฮาก็ เอารถนะครับ หาแนวหนักๆมาทับ ขับไปขับมาให้ตอเฟืองมันแตกพี่น้อง พอตอเฟืองมันแตกเสร็จแล้วก็ ตากไว้จักมื้อหนึ่ง เฮาก็ ไฟจูด พอไฟจูดแล้วก็เอาอันนั้นลง เอาน้ำลง นะครับ พอเอาน้ำลงเสร็จแล้วก็ <laughs> พอเอาน้ำลงเสร็จปุ๊บก็ เอาข้าวปลูกนะครับ เอาข้าวปลูกเขาเนี่ย นะครับ มาหว่านแล้วครับพี่น้อง พอหว่านเสร็จปุ๊บ ข้าวปลูกจมน้ำก็ เฮาก็เปียกน้ำบอกถ่าให้มันแห้ง เนี่ยมันก็จะเกิดเป็นต้นแบบนี้นะครับเนี่ย พอมันสูงขึ้นได้จะคืบหนึ่งเกือบครึ่งฝ่ามืออะพี่น้อง นี่เพิ่นก็เอาน้ำลงครับพี่น้อง หลายครับ เขาเจ้าเฮ็ดหลายครับ เฮ็ดนาปีกับนาปรังครับพี่น้อง นาปรังเฮ็ด 3 เดือนก็ได้เก็บเกี่ยวไว้ขายแล้วนะครับ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งคลิปไอ้สวนที่ว่าเพิ่นปลูกกล้วย ปลูกฝรั่ง ปลูกผลไม้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ช่องนายพงษ์อ้วนคนโก้นะครับ ม่วนซื่นหัวเซียวพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกระผมแหน่เด้อครับ